วันนี้พี่น้องชาวต่างชาตินะคะ ซื้อรถจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปถามกันว่าเป็นสัญชาติอะไร เราไปคุยกับลูกค้ากันค่ะพี่จ๋าแค่นี้พี่เป็นประเทศอะไรเอ่ย
ประเทศเมียนมาครับ
เมียนมาใช่ไหมคะไหนลองบอกหน่อยว่าเอกสารที่เตรียมพี่เตรียมเอกสารอะไรบ้าง
ครับผม พาสปอร์ตแล้วก็บัตรสีชมพูบัตรสีชมพูไม่ค่อยใช้ไม่ได้ใช้นะแล้วก็ใช้วัดประไม้วัดอะไรใช่ไหมแค่นี้ครับ
ค่ะ แค่นี้เลยใช่ไหมคะอันนี้นะลูกค้าเป็นชาวเมียนมาที่เตรียมก็คือจะมีพาสปอร์ตใบอนุญาตทำงาน
ครับผม ครับผม
บัตรสีชมพูไม่ได้ใช้แล้วก็วีซ่า
ครับ วีซ่าครับ
เนี่ยต่อตีเรียบร้อยแล้วถูกไหมคะแล้วก็ใบยืนยันถิ่นฐานและที่สำคัญเลยที่ต้องใช้อีกอย่างหนึ่งคือคนไทย
ครับผม มีโครงการครับ
มีคนไทยค้ำประกัน1คนนะคะอันนี้พี่หน่อยแจ้งให้ชัดเจนเลยเพราะเดี๋ยวหลายคนจะถามว่าเอ๊ะเห็นหลายที่โฆษณาว่าไม่ต้องใช้คนค้ำออกไปจริงๆแล้วมันไม่ได้กลับมาก็โดนหลอกอีกแต่เคสเนี้ยค่ะน้องเป็นชาวเมียนมาแล้วก็เตรียมเอกสารเตรียมคนค้ำมาครบเรียบร้อยเดี๋ยวให้พี่ฝากเป็นภาษาเมียนมาหน่อยว่ามาซื้อรถกับที่เนี่ยพี่ปืนอะดูแลดีไหมแล้วก็เรื่องของเอกสารที่ให้เพื่อนที่ดูอยู่ค่ะเตรียมตัวเรื่องของเอกสารด้วย
ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်သားတွေပေါ့နော်ဒီမှာကားတွေပဲလောက်ဝယ်လို့ရတာပေါ့ဒီမှာကိုလောကသူတို့ကားရောကိုလိုဟိုဖြစ်တော့ပေါ့လုတ်ပြီးတော့ကိုလိုဆင်ပြေတော့ပေါ့နော်ကားတွေပဲလို့လို့ရှိရင်ဒီဥတုခါဟိုဖြစ်လို့ရတာပေါ့တိတော်လို့ရတာပေါ့
โอเคค่ะต้องถามก่อนว่าที่ถามเราคุยกันพี่มาดูรถกับพี่ปืนมาดูรถแล้วเขาดูแลเป็นยังไงบ้างอันนี้เจ้าของเต็นท์เองไงเลยอยากรู้ว่าเซลล์ดูแลดีหรือเปล่า
เอาดู ดูแลดีครับ
ดูแลดีมากเลยใช่ไหมเขาติดตามตลอดไหมพี่
ทุกอย่างครับครับผม ติดตามตลอดครับ
ติดตามตลอด
ครับผม
มีตรงไหนที่เขาทำให้พี่กังวลหรือไม่สบายใจมีไหม
สบายใจครับผม
สบายใจทุกอย่าง
สบายใจทุกอย่างครับ
แสดงว่าเพื่อนที่เป็นชาวเมียนมาด้วยกันเนี่ยถ้ามาซื้อรถที่เนี่ยก็จะได้รับความสบายใจแบบนี้ใช่ไหมพี่
ครับผม
แน่นอนเนาะโอเคนี่ก็เป็นการการันตีนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นชาวเมียนมาแล้วก็อยากจะได้รถฝันที่เป็นจริงแล้วเรียบร้อยมาอยู่เมืองไทยนานไหมพี่
ประมาณ20 ปีแล้ว
อยู่เมืองไทย20 กว่าปีไม่ไปไหนแล้วค่ะเหมือนคนไทยคนนึงแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้ามาอยู่ที่นี่มาทำงานที่นี่อยากจะมีรถใช้งานเดินทางอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละเอกสารมาครบใบบัตรขับขี่ก็มีมาเรียบร้อยสำหรับพี่น้องชาวเมียนมาที่อยากจะออกรถนะคะกลัวว่าจะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านหรือกลัวจะโดนหลอกไม่มีความรู้เรื่องไฟแนนซ์ไม่มีความรู้เรื่องเอกสารไม่มีความรู้เรื่องตัวรถวันนี้นะคะลูกค้าชาวเมียนมามาซื้อรถจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแอบกระซิบว่าตอนนี้วีซ่าเริ่มตีต่อได้แล้วเรียบร้อยใครที่อยากจะออกรถมีวีซ่านะคะสามารถติดต่อมาหาพี่หน่อยที่พรทิพย์ออโต้คาร์แล้วพบกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ